ครับหลังจากจับขึ้นมาแล้วครับเนี่ยมาเบิ่งผลประกอบการครับ ปลาบ่หลายหรอกแต่ก็ พอกินครับ เฮาบ่เน้นจำนวนครับ <laughs> เฮาเน้นคุณภาพ <laughs> คุณภาพล้วนๆ อืมเบิ่งปลาเข็ง พี่น้องมาเบิ่งครับ เป
ไปกินธรรมชาติบ่ได้ปล่อิย
ด ปลาเข็งธรรมชาติด้วยนี่ครับ อืมปลาเข็งไง ตัวใหญ่เถอะวะ นี่ยังเนี่ย
อันนี้ปลาไหล
ปลาไหลเอี้ยนหรือเอี้ยนนั่นแหละป๊อด โคตรเอี้ยนเลยตัวนี้ เบิ่งครับ ตอนไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ แต่งเล็บ ตัดเล็บขูดเล็บทาเล็บอย่างดีอยู่นี่ครับเป็นคน ย่างสวยอยู่เนี่ย พอกลับมาบ้านมันลงหนองปลาจับปลา <laughs> อันนี้ว่าแม่นกระเทยเรียนใหม่ครับนี่กระเทยทำมาหากินครับนี่
ตะคอ
บ่แม่นกระเทยเรียนใหม่เด้นี่กระเทยมาหากินนี่ อืม บอกไอ้ ไปหาปลานี่เรียนเร็วปานหยัง
โอ้โอ้ลูก
ฉันบอกไปหาเรียนมุงเรียนใหม่บ่ไปครับนี่คนนี่ อืม แต่เบิ่งเบิ่งอยู่ที่ <laughs> แล้วกลับมาบ้านครับ มาหาปลาเลย น้องบ่ใหญ่หรอกครับ
ตัวงามเลยสิบ่ตัวน้อย
นั่นน่ะปลาดุกโอ้ย
ตัวดุกตัวงามค่ะ
ไปลาบเนาะ ปิ้งแล้วแต่
ตัวหนึ่งอยู่ใต้มันบ่มา
อืม
นั่นแม่อันตัวหนึ่ง
พูดทีมงานเนาะกินข้าวทงนะครับ คนดูกับแท้เย็น เบิ่งครับแท้เย็นได้บ่ครับเย็น
ว่าแล้ว กินไม่รดวิ่งกินไม่เลย งานฟงออก โป่งแล้วตัวนึง ว่าได้ครับ
เบิ่งต่อครับ คุณทีมงานโอ้ย สายตรวจ ได้ก่อไฟตับหงกินอยู่นี่เลยครับ
บ่มีดอกตำบักหุ่งบ่ได้เตรียมมา
อ้าว <laughs> นี่นั่งอีกช่องผมเนี่ยครับ
เตรียมนอน
นี่ลูกสาวครับ ลูกสาวแย่งเยียนเลยนี่ นะ หนูเล่นอะไร
ปลาไหล
หนูเล่นอะไร ไหนปลาไหลมาดูดิ เฮ้ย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  อ้าวเบิ่งแม่ปลาเข็งครับ สัมฟามือผมเลยเด่น ร่องกาบังตา ตัวใหญ่ลีวะ
ไปเข็งไง
อืมเหลืออีกน้องหนึ่งครับ โอ้ กำลังดูอยู่ครับ น้องติดกันเนี่ย ตั้งลูกไส้กับเมีย มาทวงมันเอาเปียมานอนว่า เจต้าชูมือ